เมนูจากมาม่าคนที่ทำง่ายและอร่อยนะคะ 5 เมนูทั้งหมดนะคะ Today you're gonna help me cook ไหม
Yes, I will.
ตอนนี้ก็คือ ยืนทำงานไปด้วยกูงงมาทำงานในครัวทำไมนะคะ อร่อยมาก รู้ไหม
Yeah. So far, this is best.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอแท็บอีกแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูจากมาม่าคนที่ทำง่ายและอร่อยนะคะ 5 เมนูทั้งหมดนะคะ 5 เมนูเลยจ้าฉ่ำๆสำหรับคนที่แบบอยู่บ้านแล้วไม่รู้จะกินอะไรนะ แล้วก็แบบอยากกินอาหารที่แบบง่ายๆ อร่อยๆนะคะ แล้วก็ทำได้แบบรวดเร็วอะไล่ไปเลยนะคะ เมนูที่แท็บชอบนะ 5 เมนูนะคะ ก็คือ 1 มาม่าหอยลายนะคะ 2 มาม่าผัดพริกเผาไข่น้ำปลานะคะ 3 มาม่าผัดฉ่าปลากระป๋องนะคะ 4 นะคะ มาม่าเกาหลีใส่กิมจิทุกคน 5 มาม่าทรัฟเฟิลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมนูนี้ทำยังไงนะคะ เริ่มแรกนะคะ เดี๋ยวต้องให้พี่หมีช่วยด้วยนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวทำ5เมนูแล้วมาม่ามันจะอืดทุกคน พี่หมี สวัสดีครับยัง Today you're gonna help me cook ไหม
Yes, I will.
ตอนนี้ก็คือ ยืนทำงานไปด้วยกูงงมาทำงานในครัวทำไมนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราต้มเส้นมาม่าก่อน โดยที่จะต้มเส้นมาม่าทั้งหมดแบบ3ซองพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวมันจะได้แบบทำรวดเร็วรวดเร็วหน่อยนะ อ่ะมาเริ่มต้มเลยจ้า กล้องมันก็จะหลายตัวหน่อยนะ เพราะว่าครัวที่คอนโดมันค่อนข้างเตี้ยใช่ป่ะทุกคน เราก็จะต้องแบบใช้พื้นที่อย่างประหยัด <laughs> เริ่มแรกนะคะแท็บจะต้มมาม่าก่อน เป็นต้มมาม่าแบบซองเดียวก่อน เพราะว่าเราจะเริ่มที่มาม่าผัดหอยลายนะคะ ซึ่งเมนูแรกที่เราจะทำนะคะ มาม่าผัดหอยลายนะคะ ซึ่งเราจะใช้นี่ไวไวหอยลายผัดฉ่านะคะ แล้วก็ใส่แค่นี้เองทุกคน ปุ้มปุ้ยนะคะ หอยลายรสเผ็ดทุกคน อันนี้คือง่ายแล้วก็เร็วมากนะคะ เดี๋ยวเราต้มมาม่าก่อน ก็จะวุ่นวายนิดนึง มีกล้องหลายตัวนิดนึงนะคะ เพราะว่าตั้งใจทำมากนะ น้ำร้อนแล้วมา ต้มมาม่านะคะ ไวๆรสหอยลายผัดฉ่าค่ะนี่ถึงจะเป็นคลิปที่แบบง่ายๆ สบายๆ ของกินง่ายๆนะคะ แต่ตั้งใจทำจริงๆทุกคน เดือดแบบสุดแบบสับเราไม่ต้องแบบทำให้มันแบบนิ่มมากนะเพราะไม่งั้นผัดแล้วเดี๋ยวมันจะเละ มา ใส่เลยเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาผัดกับหอยลายนะคะมา ใส่ olive oil นิดหน่อยนะคะนี่ olive oil หอยลายปุ้มปุ้ยนะใส่ลงไปเลย ผัดให้หอมพอนะทุกคนแล้วก็ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ ปิดไฟได้เลยนะคะเพราะมันร้อน เสร็จไปหนึ่งเมนูนะคะมาดูเมนูต่อไปกันนะคะเมนูต่อไปชื่อว่ามาม่าผัดพริกเผาไข่นะคะแล้วก็ใส่น้ำปลาด้วยเพราะฉะนั้นอ่ะรอบนี้เราจะต้ม2ห่อไปเลยเพราะว่ามันจะได้แบบรวดเร็วนะคะใช้มาม่าหมูสับนะคะ ใช้มาม่ารสหมูสับนะหญิง มันจะเลิศต้มเส้นมาม่าเสร็จแล้วนะคะไม่ต้องให้มันนิ่มมากนะเพราะถ้านิ่มมากอ่ะมันจะเละ ใส่ถ้วย ใส่เยอะหน่อยก็ได้ตามชอบเลยนะแต่ชอบใส่เยอะๆเพราะรสมันจะได้เข้มๆนี่ใส่พริกเผาลงไป เติม olive oil สักหน่อย ให้มันแบบฉ่ำๆหรือจะใส่น้ำมันนิดนึงก็ได้นะแล้วแต่คนชอบแล้วแต่ความมันของแบบแต่ชอบแบบ ใส่ olive oil แค่นิดเดียวพอนะทุกคนมันจะกลิ่นหอมๆแล้วก็ผัดไข่กับพริกเผาไปเลยมา ทริ ผัดไข่ มากินไหม ไฟกลางนะหญิงอย่าไฟแบบแรงนะไฟแรงไหม้เด้อให้มันแบบไม่ต้องสุกมาก สุกกลางๆแล้วเราก็ใส่เส้นลงไป1 portion เผาเพิ่มอีกนิดนึงเพราะว่ามันจะได้รสชาติฉ่ำๆ เมนูที่2มาม่าผัดไข่ใส่พริกเผานะคะ เมนูนี้นะคะใช้แค่มาม่ารสหมูสับกับนี่ค่ะปลากระป๋องตาสามแม่ครัวนะคะซึ่งมันเป็นปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศใช้อันนี้นี่อันนี้นะคะใช้อันนี้อ่ะ เริ่มแรกนะคะเราตั้งเตานะความร้อนกลางนะคะใส่ปลากระป๋องลงไปผัดเลยใส่ทั้งน้ำและเนื้อนะคะ ไฟกลางนะ ผัดนิดนึงพอไม่ต้องผัดเยอะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใส่ผงมาม่าลงไป มาค่ะผัดจนแห้งนะคะ ง่ายมากเร็วมากนะคะ อันนี้ก็คือปรุงตามชอบได้เลยนะสมมติใครที่รู้สึกว่าแบบเค็มไปนิดนึงอาจจะใส่น้ำตาลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบหวานนิดนึงนะคะก็ใส่น้ำตาลโรยหน้าไปนิดนึงได้นะคะ เรียบร้อย ไปเลยพอน้ำเริ่มเดือดนะคะเรานี่จะใช้ชินรามยอนนะคะ เป็นตัวนี้ นี่ชินรามยอน ใส่เส้นเข้าไป เราใส่แบบฉ่ำๆ ใส่ผงนะคะ ใส่ให้หมดครึ่งหนึ่ง สีน่ากินมาก เห็นไหม เราก็จะใส่กิมจิลงไปนิดหน่อยเพื่อความเข้มข้นมาใส่กิมจิลงไปอุ๊ยน้ำกิมจิเยอะไปนิดนึง ใส่กิมจิลงไป เราจะตอกไข่ลงไปเบาๆนะคะ ได้ละค่ะ เมนูนี้ก็คือเสร็จง่ายมากปิดไฟ เมนูต่อไปนะคะก็คือเมนูมาม่าทรัฟเฟิลนะคะก็จะใช้นี่ค่ะมาม่า Oriental Kitchen นะคะตัวนี้นะคะซึ่งมันเป็นรสทรัฟเฟิลทุกคนวันนี้ถ้าจะทำ2ห่อเพราะพี่หมีชอบมากนะคะแล้วเราก็จะใช้ชีสนะคะชีสแผ่นนี้หาซื้อได้ทั่วไปเลยตาม 7-Eleven นะคะแล้วก็จะใช้ เนยทุกคนใช้เนยนะคะเนยเป็นแบบเนยเค็มนะคะเรามาลองกินกันนะคะนอกจากนั้นเราก็จะปรุงด้วยนี่ salt and pepper ธรรมดาซึ่งแบบง่ายๆเลยอะเมนูนี้ง่ายมาก อันนี้ต้องถามพี่หมีนะว่าชอบเส้นแบบไหนต้องถามว่าแบบชอบแบบแข็งแบบอ่อนนะต้องแล้วแต่คนกินมาม่าเนี้ยดีนะทุกคนเพราะมันมีกลิ่นทรัฟเฟิลด้วยมันแบบฉ่ำมาม่าตัวนี้จะใช้เวลานานหน่อยนะคะแต่ว่าก็คืออร่อยรับรองฉ่ำวาวได้แล้วนะคะเส้นเดี๋ยวเราจะเอาน้ำออกนะคะใส่ olive oil ลงไปนิดหนึ่งฉีกเบคอนนะคะ เบคอน butter นะคะ butter ลงไปนิดนึงพี่หมีชอบ butter ไม่นิดนึงหรอกพี่หมีมันชอบ butter เยอะๆอย่างนี้เลยใส่ butter นะคะ แล้วก็ใส่เบคอนเดี๋ยวค่อยมาแยกนะ ทิ้งเบคอนไว้สักพักหนึ่งเพราะว่ามันจะต้องแบบให้มันแห้งนิดนึง ใส่เกลือ แล้วก็ชิมตามความชอบเลยว่าแต่ละคนชอบแบบไหนรสชาติอะไรนะคะ ถ้าเกิดใครชอบเค็มก็ใส่เค็มกว่านี้ได้แต่แทบชอบแบบกลางๆนะคะได้ละค่ะ มาม่า มาลองกินนะคะกล้องหลายตัวเวอร์วังอลังการมาก First one this one try this one okay try เป็นมาม่าผัดไข่พริกเผานะคะ อร่อยมาก รู้ไหม มาม่าผัดไข่พริกเผาเซตมาม่า
มาม่าผัดไข่พริกเผา
ผัดไข่
Is it minced pork and egg or?
No, just eggs and like chili paste นี่มาม่าหอยลายผัดฉ่านะฮะ อร่อย this one
I like that one.
This one
Truffle.
นางชอบกินอันนี้ นางชอบกินนี่มาม่าทรัฟเฟิล มาม่าผัดปลากระป๋องนะฮะนี่ นางบอกว่านางเฉยๆกับอันนี้ โอเค good แทบชอบกินตอนเด็กๆนะมาม่ากับปลากระป๋องอะมาถึงเมนูนี้ค่ะ baby ต้อง eat แล้วมันจะ it's gonna be like no soup แล้วมาม่าเกาหลีใส่หมู <laughs> ใส่หมูนี่เยอะมาก นางน่าจะชอบจริงนะมาม่าผัดไข่พริกเผาเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย รู้ไหม
Yeah.
<laughs>
So far, this is best.
ใส่เวลาใส่กิมจิลงไปแล้วอะ รสชาติมันจะเปลี่ยนมันอร่อยขึ้นทุกคน มาถึงเมนูเด็ดเมนูหลัก เมนูเด็ดเมนูหลัก มาม่าทรัฟเฟิลเบคอน ใส่ทรัฟเฟิล Really good. <laughs> Waiting เหรอ
Yeah.
รอคอย มาม่ากิมจิมันจะเวลาใส่กิมจิไปมันจะมีความเปรี้ยวและความหวานเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ <laughs> Now change favorite เมนูแล้วเหรอ มาม่าผัดไข่พริกเผาสุด โอเคสำหรับใครที่ชอบนะคะก็ลองไปทำ Maybe look at camera 3 seconds
One sec.
<laughs> โอเคสำหรับใครที่ชอบนะคะก็ลองไปทำกันได้นะคะอร่อยมากๆเลยนะจ๊ะทุกเมนูมีความแตกต่างกันมากๆเลยนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละจ้าบ๊ายบายกินข้าวก่อนหิวมาก <laughs>